คนเยอะ อืม อืม นี่นี่
เอ๊ะ
ทำอะไรคนเดียวอะ
อะอะไรนะ เอ่อ นั่งคิดอะไรไปเรื่อยนะคะ
จดอะไรอะ
ก็คิดไปเรื่อยนั่นแหละค่ะ พอดีวันนี้อาจารย์เขาไม่ได้สอนนะคะ ก็เลยว่าง
ไม่ไปอยู่กับคนอื่นอะ
อืมไม่ทราบนะคะ
อืม
ว่าแต่เอ่อ ชื่ออะไรนะคะ
ฉันชื่อลีออน แล้วเธอล่ะ
เอ่อเรียกเอสเม่ก็ได้ค่ะ
ชอบขนมหรือเปล่า
แต่ว่าชอบกินแอปเปิลมากกว่านะคะ
แอปเปิ้ลเหรอ อืม งั้นก็ ชื่อแอปเปิลนั่นแหละ
ก็ได้ค่ะ ถ้าเป็นแอปเปิลก็ไม่ติดอะไรค่ะ
โอเค ถือว่าตกลงแล้ว คือ
ว่าแต่จะไปไหนเหรอคะ
ไม่ได้ไปไหนนะ ก็เดินไปทั่วเหมือนเดิมนั่นแหละ
อ่ะอย่างนี้นี่เองค่ะ อืม
เคยไปตรงนู้นไหม
อ่ะเคยไปนะคะ
แล้วมีอะไรมั่ง
ก็ คือคอกม้านะคะ แล้วก็บ้านที่เป็นรูปหมวก ส่วนตรงนู้นจะเป็นน้ำตกนะคะ
เข้าไปได้หรือเปล่า
ไม่มีบอก เออคิดว่าน่าจะดีกว่านะคะ
ทำไมอ่ะ ไม่ดีเหรอ
เข้าบ้านคนอื่นโดยที่ไม่ได้ขอมันไม่ดีนี่นา
ถ้าไม่ลองก็ไม่รู้
เอ๊ะ ไม่ดีกว่าค่ะ
ฉันอยู่ตรงนี้นะ
จะเข้าไปจริงๆเหรอ
มาดูนี่ มาดูนี่
ค่ะคะ
ใครอ่ะ
เออไม่รู้นะคะอาจารย์
มาแล้ว มาแล้ว ไม่มีอะไรเลย
เอ๊ะไม่มีอะไรเลยนี่เป็นคนมาเหรอคะ
ไม่มีของอะไรที่น่าสนใจเลย
อ่าอย่างนี้นี่เองค่ะ ก็ถ้ามันน่าสนใจจะต้องมีคนคุมหรือเปล่า
ถ้ามีของน่าสนใจก็คงออก เอาออกมาลองนิดนึง
ดื้อจังเลยนะคะเนี่ย พยักหน้านี่คือยอมรับเหรอคะ
คิดว่าไง
พอตัวนะคะ
ตามนั้นเลย
รู้ว่าดื้อแต่ก็ยังดื้ออยู่ดีสินะคะ
อายุเท่าไหร่เนี่ย
อ่า อายุสิบแปดนะคะ
หึ เท่ากันเลยนี่
เอ๊ะ อะ อย่างนั้นเหรอคะ
ใช่
อืม ดีแล้วค่ะ จะได้เป็นเพื่อนกัน
นี่นี่
หือ คะ
ทำไมต้องลงท้ายด้วยคำว่าคะด้วย
ก็เป็นผู้หญิงนี่นา แล้วก็ เป็นมารยาทอย่างหนึ่งน่ะค่ะ
มารยาท
อ่า ใช่ค่ะ
อืม ตอนนี้เราเป็นเพื่อนกันหรือเปล่า
ก็เป็นนะคะ
งั้น คะไม่ต้อง ตกลงไหม
อ่า ก็ คือว่า ยากอยู่นะคะ พอดีค่อนข้างที่จะติดพูดแบบนี้ไปแล้วล่ะ แต่จะพยายามนะคะ
ไหนลองสิ
จะพยายาม
Nice.
คนเยอะจัง
นั่นสิ ทำไมอยู่ดีคนก็เยอะนะ
นั่นสิคะ
หืม คะอีกแล้ว
หือ อะ ขอโทษ ก็วันศีลนี่นา ก็ต้องใช้เวลา ในการปรับตัวน่ะ
อืม แอปเปิลบอกว่าแอปเปิลยังไม่เคยใช้เวทใช่เปล่า
อืม อา ใช่
งั้นเราไปสนามบอลกัน
เอ๊ะ จะลองเหรอคะ จะ จะลองเหรอ?
ใช่ ลองปล่อยเวทใส่อากาศดู
อ่า ก็ได้ค่ะ แต่ <unintelligible> ก็ได้น่ะ
พยายามเข้า เดี๋ยวก็ชินเอง
กวนตีนขมับแม่ง
นายจ้องหน้าฉันทำไมไอ้เตี้ย
มีปัญหาได้ไง
ไม่มี
ฉันยังจำวันนั้นได้นะ ที่นายต่อยฉันล้มเนี่ย
วันไหนล่ะ จะลองอีกสักรอบไหมล่ะ
จะเอาปะล่ะ
ตรงนี้เลยเหรอ
ตรงนี้ไม่ได้ รอคนคนหนึ่งอยู่
คนคนหนึ่งเฮ้ย แล้วนายอยากต่อยตอนไหนล่ะ
ตอนที่ว่าง
โอ้ยนัดเวลามาได้เลย ฉันอยากจะโชว์ความเป็นชายว่ะ เพราะฉะนั้นเราต่อยกันตรงกลาง ต้องหอนาฬิกาก็น่าสนใจเหมือนกันน่ะ
แล้วแต่นาย ไงอะโวคาโด
ฮะฮะจะไปก่อนนะ ไว้เจอกัน
บาย
เอาเป็นว่าตอนเรียนคาบสุดท้ายเสร็จก็แล้วกันนะ ตอนเลิกเรียนน่ะนายสะดวกหรือเปล่า ตอนฟ้ามืดน่ะ
อืม คงจะสะดวก มั้ง
โอ้ย เอาเป็นว่าสะดวกตอนไหนเราค่อยมาแล้วกันนะ รักนายเสมอหัวฟักทองอื้อ
เย้ เหมือนมีนกฮูกมาบอกแล้วฮะ
เอ๊ะ เหมือนจะสนามบอล
เรียนที่เดียวกันเลย
เย้ จะได้ดูด้วยกัน เลสลี่ก็อยากเห็นว่าสายซัพพอร์ตเค้าเล่นกันยังไงน่ะ
แอปเปิล แอปเปิล แอปเปิลเห็นข้อความบนหัวคนนี้รึเปล่า
ไม่เห็น
ทำไมฉันเห็น
เออ
พอดีเวท support มันมีข้อเสียนะคือ ถ้าเธอไปยืนขวางเพื่อนหรือเพื่อนเล็งไม่ดีก็ ชีวิตก็จะแตก พวกเราก็จะพังกันหมด นั่นแหละคือข้อเสีย
ผมจองคนหัวส้มได้ไหมนะโอ้ย
โอเค อ่ะจับคู่กันก่อนจับคู่กันก่อน ใครไม่มีสมุดออกมาหา เอ้ยไม่มีคาถาออกมาหาอาจารย์ก่อน แล้วก็ที่เหลือจับคู่กัน
นี่นายคู่กับ นายคู่กับฉันไหม
มาเอาสองคนมา ขอสองคนสองสองคู่สิ ขอสองคู่
ออกไปเลย ออกไปเลย ออกไปเลย
ใครจะไปอ่ะไม่ไปคู่ฉันถ้าไม่ไปคู่ฉันก่อนนะ
ใช่ อาจารย์หนูขอซ่อมกระทาก่อนออกไปได้ไหม
นายพร้อมหรือเปล่า
ได้ได้ได้
พร้อม
เพอร์ซิวัลมานี่มานี่
แป๊บนึงไปซ่อมกระทาก่อนถูก
ก็นี่ไงจะซ่อมให้เนี่ย
เอ้า
เออไม่ต้องละ
มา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 
เออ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 
มามามาขอสองคู่
มานี่มาอ้าวคู่ตรงไหนอะอาจารย์
อืม
ตรงนี้นี่ตรงนี้
อ๋อสองคู่เลยเหรอ
อืม
สองคู่สองคู่
ดูสิมานี่เร็ว
อย่าเล่น อย่าเล่นฉันตายล่ะ
ไม่ตายหรอก
อ่ะกดยังไงอ่ะอาจารย์
มากดเดี๋ยวมาฟังกฎกับอาจารย์ก่อน
One hour later.
อีกฝ่ายล้มก่อนคนหนึ่งก็ถือว่าชนะไปเลย
แล้วถ้าอีกฝ่ายออกออกจากกรอบอ่ะ
ก็แพ้ไง
ก็คืออีกฝ่ายแพ้ใช่ไหม
ใช่
โอเคผมพร้อมละ
โอเค เดี๋ยวพึ่งนะ
นี่นายอยู่ห่างๆนะพยายามล็อกให้ได้ล่ะ
ดูสิพยายามฮิวได้ละ
อาจารย์ทำอะไรอะ
เอาล่ะ เดี๋ยวพึ่ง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 
อาจารย์ทำ
อย่าพึ่ง
อ่ะ ถ้าไฟนี้ดับ
แบบ
พวกเธอตีกันได้เลย อาอาจารย์ลูเฟียสมานั่งก่อนก็ได้ครับ
ผมอยากศึกษาใกล้ใกล้น่ะ
อ่านักเรียนถ้ามองไม่เห็นก็มายืนตรงกลางสนามก็ได้ แต่ห้ามเข้าไปอยู่ในวงนั้นนะ
มันจะดับเมื่อไหร่อะอาจารย์
ไม่รู้
อืม
แต่ไม่นาน
มันคือวงอะไร
อ้าว
นั่นไง
โอเคเรียบร้อย
อาจารย์ว่าน่าจะตัดสินได้แล้วนะ
อ่ะ เตรียมพร้อม
มันดับแล้วบอกฉันด้วยนะ
อืมไม่บอกอ่ะ
อ้าวขี้โกงนี่
เอาไม่ได้ขี้โกง
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวอาจารย์เลือดผมไม่เต็ม
มันช่วยอะไรไม่ได้ละ
<laughs>
หนีก็หน่อยพยายามใช้เวทแล้วเราเดินบ้างได้ไหมเพราะว่า
โอ้ยโอ้ย
อืม
อาจารย์แบบนี้แฟร์เหรอครับ
อยากออกจาก ทีเดียว
พยายามอยู่
เอออาจารย์เรียกผมไม่เต็มอ่ะอาจารย์
ไม่เป็นไรอะเธอ
เริ่มใหม่ได้ไหม
ก็ถือว่าเสมอกันไปไม่เป็นไร
เอ้าอาจารย์
อ่ะขออีกคู่หนึ่ง เราจะสูญเสียเพื่อนไปเลยถ้าในช่วงสงคราม ขออีกคู่หนึ่ง
เออดูเหมือนจะครบแล้วนะอาจารย์
อ่ะขอตัวแทนใครก็ได้มาสักคนหนึ่งมา ขอตัวแทนสักคู่หนึ่งมา
เฮ้ยผมเอง <laughs>
ขอให้แพ้นะ
หึใครพูดอ่ะ
อย่าไปแช่งเขาสิ ขอให้แพ้นะ
มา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 
ขอให้แพ้นะ
นี่นายมานี่สิ
กฎกติกากฎกติกาคือ ห้ามออกจากเส้น
ก็ทำไร
ระหว่างรอไฟอาจารย์นี่พยายามไล่คาถารอไว้ ไม่งั้นเราอาจจะโดนคาถาเพื่อนเลยนะ แต่ว่าอย่าเพิ่งปล่อยนะ เดี๋ยวเราจะฟาว
อุ้ยอุ้ยอุ้ย อาจารย์ อาจารย์
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรถือว่าผิดพลาดกันได้ โอเค
อาจารย์วิตอเรียผมโดนลำทำร้ายอ่ะ
อืม
ทำร้ายอะไรเราก็บ้านกันเอง คนทำร้ายจะไม่ใช่ฉัน
ฉันไม่ได้เล่นซะหน่อย
ออกมาสิ ออกไปสิ
นี่ลูกอาจารย์เนี่ย
อ่า
โห
มันจะมีคน
เฮ้ยถ้าเธอทำอย่างนั้นเดี๋ยวอาจารย์ชีเอลเขาจะชนะนะ
อาจารย์อยู่ด้วยเหรอครับ
อืมอาจารย์ซีเอลจะ อาจารย์
จะตีเข้าไหม
อาจารย์ชีเอล
อาจารย์หนูเด็กบ้านอาจารย์ไง
อืม
อาจารย์
โอ้ไม่นะ สู้ๆครับอาจารย์ซีเอลผมโอเค
อ้าว
โอ้โอ้
แล้วไหนล่ะอาจารย์อ๋อ
ไหน <laughs> อาจารย์เขาว่าไหน
ฉันมาตามนัด
อ่าจริงสิ อยากจะต่อยกันที่ไหนดีล่ะ
ตรงไหนก็ได้
อ๋อตรงนั้นไง อ่ามาสิ มาสิมาเลย ฉันกำลังรออยู่พอดีนะ ฉันคิดว่านายจะเบี้ยวนัดซะแล้ว นายจะเริ่มเลยไหมล่ะ
และนายพร้อมยังล่ะ
พร้อมสิ
ให้ฉันนับไหม
นับเลย
สาม สอง หนึ่ง
อืมฉันคิดว่านายจะแน่กว่านี้ซะอีกลีออน ที่แท้นายมันก็แค่ไอ้กระจอกคนนึงอ่ะ